ตอนนี้เรากำลังจะไปนะครับ ที่ไหนนะ
โอ้ยผ้าห่มปก
ดอยผ้าห่มปก เป็นดอยที่สูงอันดับที่
สอง
2 ของประเทศไทยนะครับ ที่มีลานกางเต็นท์นะ
<laughs> ใช่
เรากำลังเดินทางไปนะครับ
อันนี้ผู้ร่วมทริป
ร่วมชะตากับ
ดูไว้พี่คิดขับได้ทุกที่อยู่แล้ว
ดูข้างหน้าดูข้างหน้า เหมือนมันพามาป่ากล้วยอะไรไม่รู้เลยอะ มันจะออกไปจริงใช่ไหมวะ
เอ้ยมันจะพ้นแล้วมันจะออกแล้ว มันจะออกแล้ว
แล้วก็หญ้าตรงกลางนี่เฮียไม่เข้าสู่อะ อย่าหาทำนะครับตอนนี้ครับ
อย่าหาทำตาม Google Map นะ
ไม่ต้องถ่ายจะร้องไห้
ตัวต้นเรื่อง ตัวต้นเรื่อง โอ้ my god ไปไหนล่ะ
มึงไม่ใช่อ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เหรอ
ใช่ไหมวะ สรุปนะครับตอนนี้นะครับ Google Map พาเราไปผิดทางนะครับ เราต้องย้อนกลับมาทางเดิมนะครับผม โอ้โห สภาพตอนนี้เราจะกลับเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ อย่าหามานะครับทางนี้นะครับ อย่าเชื่อ Google Map เด็ดขาดนะครับผม
ยิ้มหน่อย
ไม่ยังไม่ออกนิ้ว
ป้ายอยู่นี่เอง
แต่ไม่มีใครมองนะครับ
ไม่มีใครรู้นะ ไปเจอกันข้างบนนะครับผม
เราถึงด่านเก็บเงินนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับผมตอนนี้ให้น้องป๊อปลงไปนะครับไปจ่ายเงินค่าธรรมเนียม นี่นะครับ มีค่าบริการนะครับ มีผู้ใหญ่อยู่ที่ 60 บาท เด็ก 30 บาทนะครับผม อัตราค่าบริการอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก จัดการเรียบร้อย ได้แล้วบ้าง
ได้ถุงดำกับบัตรผ่านมั้ง
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ จุดกลางเต็นท์นะครับ กิ่วลมนะครับ ดอยผ้าห่มปกนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาที่กางเต็นท์ครับ คนเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะมีที่กางเต็นท์ไหมนะ พี่เขาเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าทุกคนต้องไปผ่านป่าข้าวโพดนะครับ ไม่งั้นจะถือว่ามาไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ถึงลานกางเต็นท์ B นะครับ เราจะไปหาที่กางเต็นท์กันก่อนเลย เราเหมือนจะได้ที่กางเต็นท์แล้วนะครับ คือตรงนี้นะครับ ถามว่าเห็นวิวไหมก็ไม่เห็นนะครับ
ตัวนี้นะ
โอเค
ตัวหน้านี้เนาะ
นี่นะครับ เราก็จะเริ่มกางเต็นท์ก่อน เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้อากาศประมาณ 19 องศา เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับวันนี้คนเยอะมากเพราะมันเป็นวันที่ 31 ธันวาคมนะครับผมเป็นวันสิ้นปีพอดีนะครับ ก็จะคึกครื้นเป็นพิเศษนะครับผมคือเขามีหลายชั้นนะตั้งแต่ชั้นตรงนู้นนะครับ มาชั้นตรงนี้ แล้วก็ชั้นบนนะครับ นี่ครับ อาหารหลักประจำชาติของเราก็คือหมูกระทะและหมูจุ่มนะครับ ทุกเต็นท์จะมีนะครับหมูกระทะและหมูจุ่ม นี่คือเต็นท์ของเรานะครับ นี่ คึกคืนมาก
มีอะไรมันๆไหมไม่มีมั้ง
มีนี่ไงมา
ตอนนี้นะครับเวลา 6 โมงนะครับผม
อ้วน
ตอนนี้เรากำลังกิน อาหารเดิมๆนะครับที่เรากินทุกทริปเลยก็คือ
ยังไงนี่
หมูกระทะกระทะแบบใหม่ แล้วก็หมูจุ่ม
มีมาอีก
แล้วก็ล่วงไปแล้ว ตอนนี้คืออากาศแบบเย็นมากอะเย็นเลยอะให้ทายกี่องศา
เขาใส่แล้วนะ
13 องศานะครับตอนนี้เรามาดูกันอีกทีว่าตอนดึกๆนะครับจะ กี่องศานะครับ ตอนนี้คือควันออกปากแล้วอะ คนนี้แข็งแกร่งนะครับใส่กางเกงขาสั้นนะครับอันนี้ก็แข็งแกร่งนะครับใส่กางเกงขาสั้นเหมือนกันคู่
แน่นอนนะ
ไม่ใช่เสมอหู
ทุกคนนะครับตอนนี้ดูหมอกนะครับทุกคน หมอกหนามาก มาแล้ว โหรอบๆเราเป็นหมอกหมดนะครับตอนนี้เวลากำลังจะ6 โมงเองนะครับ หมอกปลิวสวัย นี่นะครับไฟเต็นท์เราเปิดแล้วนะครับผมน่ารักมาก เราจะพาไปเดินรอบๆเต็นท์ของเรา นี่คือบรรยากาศตอนเวลา 6 โมงกว่านะครับ คือตอนนี้หมอกลงจัดมาก ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มแล้วนะครับ แต่ข้างนอกเต็นท์ก็คือ 9 องศา 10 องศานะครับ ตอนนี้ คือเราไม่สามารถอยู่นอกเต็นท์ได้แล้วนะครับ flysheet อะไรก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับผม คือพรุ่งนี้เช้านะครับ เราจะเริ่มเดินนะครับ จากจุดกางเต็นท์นะครับ ตอนตี 4นะครับ เพื่อเดินไปดูอาทิตย์แรกของปี 2566 นะครับ ที่ยอดดอยผ้าห่มปกกันนะครับผม เราอาจจะต้องลาคลิปปีนี้และขอราตรีสวัสดิ์ปี 2565 ไปตอน 4 ทุ่มนะครับผม เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ เราจะเอาแสงแรกของปีมาอวดให้ทุกคนได้ดูนะครับ Good night ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ 1 นะครับ ปีพุทธศักราช 2566 แล้วนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับตี 4นะครับ เราจะเดินขึ้นยอดดอยผ้าห่มปกไปดูแสงแรกของวันกันนะครับ ตอนนี้คือตายังไม่เปิดนะครับ ทางเดินขึ้นนะครับ ยอดนะครับ
ตามมาครับ
ตามน้องแดงไป
เดินตามสัญชาตญาณน้องแดงอะไร
น้องหนูน้อยหมวกแดงไปไหนบ้าง ไกด์
เดี๋ยวไปปั๊มเมฆก่อนค่ะ
เฮ้ยหอบแหกๆแล้วเนี่ย
โลเคนป่าต้นไม้ใหญ่ใส่เสื้อ
ไปต่อครับ เนินซึมๆเลย ยาวๆเลย ตอนนี้ถึงป่าเมฆแล้วนะครับ ป่าเมฆป่าเมฆระหว่างทางเดินนะครับ ก็จะเดินไปเรื่อยๆ
ไหนว่าคุยใช่ไหม
ทางไหนก็ไม่รู้นะครับ
เดินตามคนข้างหน้า
มีป๊อปปี้
จอยนี่
เป็นคนนำทาง
ไม่ใช่จอยนี่ journey
ตอนนี้ครับเราเดินถึงครึ่งทางยัง
ครึ่งทางแล้วค่ะ
ครึ่งทางแล้วอะ
เลยครึ่งทางมา500 เมตร
นี่ครับเหลืออีก1 กิโลกับ500เมตรนะครับ
1.5
เราจะถึงยอดแล้ว ไป หนาวมาก ตอนนี้นะครับ เราถึงยอดแล้วนะครับผม หนาวมาก อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 6 องศาเซลเซียสนะครับ ตอนนี้นะครับ
ดีดำน้ำ
น่าจะ6:58แล้ว จริงๆแล้วถึงเวลานัดของน้องพระอาทิตย์แล้วนะครับ หนาวมากนะครับ เหมือนทนทุกข์ทรมานบำเพ็ญทุกขกริยาอยู่ข้างบนนะครับรอพระอาทิตย์ขึ้น แล้วดูข้างหลังหมอกเต็มเลย น้องซันไรส์ของเรา น้องมามาครับผม
น้องออกมาน้องไปไหน
น้องไปไหนมาหูครับมันก็หมอกเยอะคนเยอะมาก สวัสดีปีใหม่ <laughs> วันที่ 1 มกราคม
หนาวอะ
2566 นะครับผม
เข้าข้างหลัง
บนยอดดอยผ้าห่มปก ที่คาดหวังไว้ว่าจะเจอน้องพระอาทิตย์นะครับ แต่ว่าไม่ไหวแล้วครับ จะลงดอยกันแล้วครับ ไม่รอแล้วครับผม
แสงไม่มาแล้วตอนนี้
แสงไม่มาแล้วครับ แสงแรกก็คือแสงนี้แหละครับ แสงแรกของปีนะครับผม ไปลงดอยกันดีกว่า
บ๊ายบาย
นี่แหละ เป็นเสื้อสีที่ถูกต้องในการเดินป่า ใช่ สวยมากเลยนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเห็น อะไรอะไรขึ้นมาแล้ว เพราะเหมือนว่าเราตอนเนี้ยเราจะอยู่ต่ำกว่าก้อนเมฆแล้ว
ถึงอยู่ข้างบนก็ไม่เห็นหรอก
ใช่อยู่ข้างบนมันไม่เห็นไง มีความเปิดประตูด้วยอ่ะ
เก๋ไหม